เรื่องเราเช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะฮะอ้าวพีทอ่านข่าวดูบ้างไปดู เอ แบคโพลจากพีท
อ่าช่วงปลายปีก็จะมีการเรียกว่าประกาศอ่าโพลต่างๆออกมา
อืม ครับ
อันนี้ เอ แบ็ค โพลก็ประกาศออกมาแล้วครับผมสำหรับสุดยอดความบันเทิงปี สองห้าห้าห้า ครับผม
อืม
อืม
อ่าจากความคิดของคนอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปที่อยู่ในเขตกรุงเทพนะครับผม
ครับ
ครับ
อ่ะ
ซึ่งนักแสดง นางเอกเนี่ยพระเอกแล้วก็ละครจากช่องสามนี่โอ้โหติดพึบพับเต็มเลยฮะ
นั่นไง
ยังไงครับผม
อ่า
อ่ะ
เรามาเริ่ม
ดาราชายไทยก่อนเลย
อ่าอันดับแรกครับไม่ต้องพูดถึงเลยครับ
อันดับหนึ่ง
ณเดชน์คูกิมิยะครับ
อืม
อ่า
สิบเก้าจุดเจ็ดเลยนะฮะ
ครับผมอันดับสองก็ยังเป็นพระเอกตลอดกาลครับพี่เคนธีรเดชครับผมเอาไป
อันดับสอง
เก้าจุดแปด นะฮะ
อ่าร้อยละเก้า
อ่า
ค่ะ
จุดแปด
อันดับสาม
อันดับสามก็พี่บอยปกรณ์ครับ
อื
ที่ตอนนี้หนีไปเที่ยวแล้วนะฮะใช่
มตาหนวดเนี่ยนะ
ตอน
ฮะ
แปดจุดแปด
นี้อยู่ลอนดอนมั้งอยู่อังกฤษมั้ง
ใช่ครับ
อืมอันดับสี่
อันดับสี่พี่ป๋อณัฐวุฒิสกิจใจครับ แปดจุดสอง ครับผม
และอันดับห้า
อันดับสุดท้ายนะครับพระเอกจากละครที่ดังมากฮะเอ่อเคนภูมิภูมิครับร้อยละแปดครับผม
อ่าดาราหญิงล่ะพีท
มาที่ดาราหญิงครับคนแรกก็ ดังมากพี่แอนทองประสมครับผมร้อยละ สิบหก จุดสาม
จุดสาม
ครับ
โอ้โหยังแรงต่อเนื่อง
แต่สูสีกับอันดับสองนะพีท
ใช
ใช่
่ อันดับสองหนังก็กำลังจะเข้าด้วย
อืม
พี่ชมพู่นั่นเองก็ร้อยละ สิบห้าจุดเจ็ด ครับ
โอ้แล้วสูสีกับคนที่สามด้วย
โอ้โห
โอ้อันนี้ห่างกันแค่จุดจุดหนึ่งนะฮะ
จุดหนึ่งเองอ่ะ
เออ
พี่อ้ำพัชราภาครับที่ร้อยละ
อืม
สิบห้าจุดหก ครับ
ครับ
โอ้โหฝ่ายหญิงนี่บี้กันหนักเลยนะอันดับสี่จริงๆก็ไม่ห่างนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็คือยาย่าอุรัสยานั่นเองที่ร้อยละ สิบสามครับ
อ่า
และอันดับที่ห้าพี่เจนนี่นั่นเอง
แรงเงา อืมอ้าว
นะครับหนึ่งของนักร้องชายที่โอ้โหมีคนชอบเยอะที่สุดแห่งปีนะฮะ
แน่นอน
อืม
คนนี้รู้สึกครองตลอดกาลนะฮะพี่เบิร์ด
มัน รู้สึกคลองมาสี่สิบกว่าปีแล้วนะ
เกินไปก็
<laughs> โอ้
ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าคนที่สองก็คือพี่บี้สุกฤตนะครับที่ร้อยละ
อืม
สิบหกจุดเจ็ด
อืม
อืม
ต่อมานี้พิธีกรของเป็นกรรมการ The Voice
อันนี้อันนี้พลิกความคาดหมายเลย
โอ้โห ชั่วข้ามคืนครับสแตมฟีเวอร์
โอ้พุ่งขึ้นมา
อืม สิบจุดห้าเลย
มากๆที่ สิบจุดห้าใช่ครับ
ครับผม
อ้าวเอาละ ไปดูฝ่ายหญิงบ้างสักสามอันดับ
อ่า
อ่าฝ่ายหญิงอันดับหนึ่งนี่ก็เดาง่ายมากนะ
แน่นอน
ฮะ
พี่ดาเอนโดฟินครับ
ได้ยินไหม
ยี่สิบหกจุดห้า
คิมเจนนิเฟอร์คิมอันดับสอง
อ่า
สิบห้าจุดสามก็เอาร้องดิ
ครับ ที่เผานั้นมีความรักใช่ไหมกี่หน้าเขาต้องเป็นอย่างนี้ด้วย กี่เผานั้นมีความรักใช่ไหม เวลาดูพี่กิ๊ฟร้องเพลงอย่าดูหน้าฮะดูฟังแต่เสียงอย่างเดียว
เอามาดูที่ข่าวของโก๊ะบ้าง
อ่ะ
ฉายาสิบอันดับดาราประจำปีของสมาคมใช่ไหม
ก็
สมาคมนักข่าวบันเทิง
ฮะรวมหัวกันเอ้ยไม่ใช่ครับโทษที
นี่ไง
รวมตัวกัน รวมรวมตัวกันตั้งฉายาให้กับดารานะครับแหมแสบๆคันๆทั้งนั้นเลย
เออ เออ
นะครับอันดับหนึ่งครับ เขาเรียกว่าซุปตา
ชื่อที่หนึ่งชื่อที่หนึ่ง
คุณอ้ำพัชราภาได้รับฉายาว่าซุปตาเกษียณเต้า
ได้รับฉายา
เนื่องจากชีบอกว่าชีจะไม่ขอรับรางวัลเกี่ยวกับสาขาเกี่ยวกับเซ็กซี่อีกแล้ว
อืมที่บ้านไม่มีที่วางรางวัลแล้ว
อ่าไม่มีแล้วนะครับผม
อ่ะ
คนที่สองนะครับคุณแพนเค้กเขมนิจนะครับได้รับฉายาว่าหมีทำมึน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ก็คือเวลาเขาเอ่อแฟนเขาคือคือ
อ๋อแฟนเขาชื่อหมี
ชื่อหมีเวลาเขาไปไหนก็แล้วแต่นักข่าวถามเนี่ยน้องน่ารักมากคือน้องให้สัมภาษณ์ทุกสื่อ
อ่า
แต่ว่าขอเฉพาะแบบว่าคือพอถามเรื่องของชื่อคนชื่อหมีแล้วก็มึนๆตอบไปเรื่องอื่นอะไรอย่างนี้นักข่าวก็เลยตั้งฉายาให้หมีทำมึน
อ่ะ คนต่อมา
คุณตั๊กบงกชคนนี้น้องสาวหนูเองนะครับผมแน่นอนครับอึมหมื่นล้าน
ไม่ต้องอธิบาย
ไม่ต้องอธิบายครับ
คนต่อมาอันนี้แรง
ครับผม แรงมากนะฮะคุณพลอยเชอร์มานอันนี้บอกเลยว่าแรงไปนิดนึงนะฮะ ปากปลาร้าหน้าแผะ อ่ะก็เป็นยังไงตลอดทั้งปีที่ผ่านมาก็คงจะทราบข่าวกันดี
ไม่กล้าอธิบาย
อย่าอย่าอธิบายเลยมั้งเพราะนี่ก็เพื่อนสาวหนูนะฮะ
อ้าว เจนนี่ล่ะเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
คุณเจนี่เทียนโพสุวรรณนะครับได้รับฉายาเขานะครับสวยชิ่งสื่อครับ
อ๋อเวลาตอบคำถามเรื่องความรักจะตอบสั้น
ชีชีมีงานอีเวนต์เยอะมาก
แต่
แต่ว่าเวลาสื่อถามเขาบอกว่าหนูจะตอบเฉพาะเรื่องงานนะคะ
อืมฝ่ายชายมีไหม
ฝ่ายชายก็มีครับผมมาที่คุณโดมปกรณ์ลำนะครับฉายาใหม่นะครับของเขานั่นก็คือเอ่อเสียเหลี่ยมหล่อ
ปีก่อนหล่อขั้นเทพ
หล่อขั้นเทพปีนี้เสียเหลี่ยมหล่อ
ปีนี้ เสียเหลี่ยมอะไร
ก็ ก็เขาก็มีแบบว่ามีข่าวว่าเลิกลากับคุณกระจางไปสุดท้ายก็ต้องมาง้อคุณกระจางก็เสียเหลี่ยมนิดนึงหน้าตาหล่อๆอย่างนี้อะไรอย่างนั้นนะคะก็เลยตั้งฉายาให้น้องมีนพิชยานะครับได้รับฉายาว่าคาสโนวี่ปากเปื่อย
อ๋อ ถัดมาล่ะ อืมโหแรง
แรงนะฮะแต่คือไม่ต้องบอกนะจากที่เขาเล่นกล้าจูบจริงฉากนั้นก็นักข่าวก็ให้ไปเลยคาสโนวี่ปากเปื่อย
นี่เองไม่ต้องบอกเองก็บอกไปแล้วคือที่มาคือฉากจูบเยอะๆ
ฉากจูบจริงด้วย
เอาไปอีก
คนนี้นะคนที่เก้านะครับผม พี่บ๊วย นะฮะก็
วูดดี้
พี่วูดดี้
คนที่แปด
อ๋อพี่พี่อ๋อคนที่แปดนะครับโทษทีฮะพี่วูดดี้นะครับผมได้รับฉายาอะไรรู้ไหมฮะ
อะไรฮะ
จำอวดหน้ามั่น
อ๋ออ่ะคนตัดมา
อ่าคนถัดมาพี่บ๊วยครับผมโล้นดีแตก
ไม่ต้องอธิบายเหมือนกัน
ไม่ต้องอธิบายครับฟังจากน้ำเสียงก็น่าจะรู้โล้นดีแตก
ไม่กล้า อะไรนะ
โล้นดีแตก
อีกที
โล้นดีแตก
บวยฮะผมไม่เกี่ยวนะฮะ
ก็ก็ไม่หนูก็ไม่เกี่ยวหนูก็อ่านตามข่าวทำไมอ่ะ
สุดท้ายสุดท้ายอันนี้อธิบายยากเลย
ฮะ
สุดท้ายเลยคนสุดท้าย
น้องใบเตย
เออ
สั้นเสมอหู
ตัดผมสั้นเหรอ
อ้าวนี่ไงถามถามอย่างนี้
พีทเข้าใจไหม
เออคืออะไรพี่
สั้นเสมอหูไง เคยได้ยินอันนี้เออเออ เคยได้ยินไหมเคยได้ยินโอ้ยโอ้ยเคยได้ยินเพลงไหมล่ะ
อะไรล่ะ
เพลงโอ้โอ้ ก็ภาพก็มีจะอธิบายทำไมคุณ
ฮะ
ภาพก็มีแล้ว
ผมไม่รู้
สั้นเสมอหูคนดูเขารู้ทั้งประเทศมีพี่ไม่รู้อยู่คนเดียวพี่ยุทธจ๋า
ฮะ
พี่จะให้หนูพูดเพื่ออะไร
เอานี่นี่เป็นแนวนี่หนังสองเรื่องมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเห็นไหม
ครับผม
คุณนายโฮ
คุณนายโฮครับ
เขาดาว
ครับ
อ่ะ
คุณนายโฮยี่สิบเจ็ดธันวาคมนี้เขาดาวตอนนี้ไปดูได้วันนี้พรุ่งนี้มะรืนไปดูได้เลย
อ่ะ
ดูเขาดาวแล้วก็มาดูคุณนายโฮต่อได้
ค่ะ
อ่ะแสดงความรักอีกสักที สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่ยุทธมาก